ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องปองไป เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสุพารวยเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาตามต่อเลขปู่ร่มไทรเนาะค่ะ หลังจากที่เลขปู่เข้าศูนย์หกเต็มๆเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็บ่พลาดที่สิมาตามต่องวดให้พี่น้องเนาะค่ะ ค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาด ข่าวสารแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะคะพี่น้องคะ อันนี้เป็น พิพิธภัณฑ์ของวัด ใหญ่เฮานี่เนาะค่ะ ยังบ่ทันแล้วเลยค่ะ ค่ะแอดสิพาไปส่องแม่ตะเคียนก่อนที่จะเข้าไปหาปู่เนาะค่ะ ส่องเบิ่งเด้อพี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปบอกกันได้เนาะค่ะพี่น้องคะ
จ้าได้หลายแล้วเนาะ
ค่ะบัดนี้ก็สิพาเข้าไปกราบปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
ตัวที่ทำช่วย
เอ้ยปู่ค่ะนมัสการค่ะ
อืม เดิน
อ่ะ เลยคือปู่คือเขาคักเขาแน่แท้หกศูนย์น่ะตัวเน้นพ่อไหม
อืม
วงกลมให้
วงกลุ่มให้พร้อม
เลยเนาะ
เจ็บหน่อยเนาะ
ดี ดีเอ็น เอ ของปู่เอาลงมาบ่ของเก่า
เอา ดี เอ็น เอ คู่ก็ได้
อืม สมุดแดงเนี่ย สมุดแดงรู้สึกว่า
หมัน
หมันต่อได้ค่ะ
เอาเอาเอาแดงแล้วปูสั่น
มาเอาเอาสีนี่ละคันปู
<laughs>
<laughs> ตัวเน้นว่าไม่ออกออกออกตัวเน้นพร้อมเด้อเน้นสอง
วงกลมพอ
แมว
คู่ออกซ้ำ
อ่าเริ่มเริ่มเติมสองเลยนี่แม่
อ่า เอ
เนอะ
อลืมเติมสองมาสั่นวะ
เนาะปูคือเปิดเติมเนาะค่ะ
ถ้าเติมสองนี่
อืม คักเลย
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 อันนี้ของเก่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะของเก่า
อืมอืม อืม
ดี เอ็น เอ
ให้ว่า
ดีเอ็นเอ ของเก่าเด้อค่ะพี่น้อง ปูว่าเสียดายลืมเติมสองไว้ให้ แต่เลขติดติดปูกับติดคักติดแน่ค่ะพี่น้องค่ะศูนย์กับหนึ่งกับห้านะคะมาทั้งศูนย์มาทั้งหนึ่ง
<laughs> อืม
ถ้าเลขวิ่งวิ่งศูนย์วิ่งหนึ่งนี่ก็เข้าเต็มเต็มอีกค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วมาทั้งศูนย์มาทั้งหนึ่งเนาะค่ะวิ่ง ล่างบนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โอ้สุดยอดปูสุดยอดงวดนี้ เขาเข่งๆงวดนี้เอาแบบนี้อีกแล้วปูเฮา
เอาแล้วนะ
อืม
มันก็นั่น
โอ้มีสามตัวพร้อมพี่น้องแบบ
อันนี้หางผ้าป่า
อืม
นะคะ
วันนี้มาแปลก
เด็กแล้วเด็กคือ
ปูทึกทึก
อันนี้จัดจัดจัด
นี่เพิ่งเดียวทึกทึกไม่ว่าถือเทีย
พยายามมาสื่อเด้อปู
เจ็ดสามเด้อปูเจ็ดสามนี่แหละมักนำ
อืม เขียนวันที่ให้นั่นน่ะ
โอเควันที่
น้อยเขียนน่ะ
โอ้เลขมันมัน มันกลับเนาะปูเนาะปูยันบ่กลับปูกลับให้พร้อม
หืม
เลขบ่หลายตัวเด้อพี่น้อง
เอา นั่นก็เลขอันเดียวกันละนี่อันนี้จะบ่แมน
ค่ะ อืม
อันนี้จะบ่แมน
ค่ะ
อัน อันนี้ก็อันเดียวกันล่ะ
ค่ะ
ปูกลับจังได เจ็ดสามเจ็ดสาม
หืม
ล่างบนโอ้
ปูบ่ได้กลับตัวเลย
โอ้เอา
โอ้ยตัวเขาเน้นเนาะ
ตรงโต อืม
ครับโอ้สันตัว
อืม
เอ้ยเบิ่งคักๆนะแม่ อืมก็เจ็ดหนึ่งก็เจ็ดหนึ่งมันได้ซั่นนะ ไปกินกันหน่อยเถอะนี่
เป็นกันหน่อย
อืม ตัวว่าวงกลมให้ อันนี้คือล่างอันนี้คือบน
อืม
บนล่างกันเดียวกันนั่นล่ะบนล่างเขาเขียนอะไรยินเนี่ยเนาะ
ค่ะ อืม
เรื่องมันออกมันไปได้สเตทหกเจ็ดแปด
อืม
ติด หกเจ็ดแปดอืม เป็นบอลออกสเตทนั่นหันศูนย์หนึ่งสอง
จ้ะ
ศูนย์หนึ่งสอง
มันออก มันออกสเตทน้อย
สเตทหน่อย
อ่านะบันจะ
สเตทกับสเตทคักโพดปูติ
บันจะออกสเตทใหญ่
เออ เลขามาสิพามากินซอยจุกะค่ะติดงานทางเมืองกาญปุ้ย
เท่านั้นมันก็ไม่ได้กินแล้ว
กินย้อนหลังได้บ่ค่ะ
เออ กินได้ละย้อนหลังได้บ่ซั่นปู
ฮะ
กินย้อนหลัง
กินกันหลังก็ต้องโตให้โตมันแล้วสิมาร่วมกัน
ซื้อบ่
อ่า ปรึกษากันตัว
ปรึกษากันได้รู้ว่า สามตัวนี่
ไปหาป้าป้า
สามตัวนี่มาจังไดคะปูเลขหางปลาปลาเลขยอด
อืม อืมเขาเรียกวนพวกเขาเรียกกันยอดร่วมกันหมดแล้ว
รอบ
อันอันนี้ยอดร่วมกันอันนี้ยอดหาป้าป้า
อืม
สามแสน แปดหมื่น สามร้อยหกสิบเก้าบาท
โอ้เอาเอาแต่ปลายมันมาเลยมาปู
อืม
มันนี้รวม
อันนี้ปลายร่วมรอด
รวมทั้งเมื่อทั้งเปลือ
เออ
เก้าเจ็ดสามเนาะปูเนาะ
เออเดือนล้านล้านสอง
เขียน เขียนว่ายอดผ้าป่าโลดเนาะ
ล้านสองหมื่นนี่ยังเนี่ย
ล้านล้านกว่าเล่นมาปูโอ้สาธุอนุโมทนาบุญนำปูเด้อพี่น้องค่ะ
ปลายมันปลายมันก็เก้าเก้าเจ็ดสิบสามเนี่ย
ปลายมันล้าน ล้านเท่าใดปูล้านล้านกว่า
สองหมื่น
อืม
จะจะเอาจำได้เก้าเจ็ดสามเนี่ย
เอาแต่ เอาแต่ตัวท้ายเล่นมาปู
อืม
มักมักแต่อันเจ็ดสามนี่แม่นบ่ปู่
เออเลยเอาเลย เลขสามตัวของปู่ก็มีสามหกเก้า ยอดรวมทั้งหมดทั้งเบลเลอร์ปู่ก็เอาแต่ยอดมาเด้อพี่น้องค่ะเอาแต่ปลายมันมาค่ะเก้าเจ็ดสามค่ะเป็นเลขที่สวยงามมากๆค่ะพี่น้อง
ก็ ก็มันก็มันก็มีหมดอยู่แล้วนี่
ค่ะ
เจ็ดเก้าเจ็ดสาม
อืม มันเข้ากับเลขสูตรปู่เลยเนาะ
อืม
ค่ะ
เอาเป๊ะเลย
มันได้การเลยบัดนี้เข้ากัน
ได้ได้การมา เสียใจแล้วได้ขาบ่ซื้อ
เสียใจเลยค่ะ
เสียใจแล้วค่ะปู่
เลเลขาอั่นยานบ่มีเงินเติมน้ำมันปู่งวดที่แล้วไปยุ้มมันตัวนั้นเด้ตัวที่ปู่
ปู่ล่ะเขียนให้
เอ่อตัวที่ปู่
โยมตัวไหน
เขียนงวดก่อนพูดในปู่
อืมวันนึงหันคือบอกว่าโยมตัวนั้นตัว หกตัวหกตัวไปซื้ออันหกศูนย์มาไว้ตั้งอัน ยี่สิบใบมาค่ะ
อืม
อ๋อ
พระเจ้ามาหาคาน้ำบุญเนาะ
อ่า
บอกมีหกศูนย์บ่เอาเจ้าละห้าเจ้าละสิบ
คือบ่ซื้อศูนย์ คือบ่ซื้อศูนย์หก
มัน มันบ่มักศูนย์หก
ๆอ้า จัดแล้วจัดแล้วมาแต่เลขา
ใครมัก ใครมักศูนย์หกก็จะให้อยู่อันเนี่ย
น่าจูเนาะ
เนี่ยจุก็ได้
โอ้บ่ได้แท้ก็สิบ่ได้กินบ่ได้แท้ปู่เอาหกศูนย์
ซื้อแต่หก
อืม เห็นนะ เมื่อวานนี่เมื่อวานนี่
บ่กลับบ่กลับไว้จักใบแน่วะปู่
บ่ เมื่อวานแม่นไปมา
อืม
ผู้ว่าไทยกับ
อืม
ไทยหนังนิ่ง
อืม
กับแฟนเพิ่นเป็นยังไง
หมู่ทีมงานละมั้งปู่
หืม
ทีมงานนำกันละมั้ง
แม่น
ค่ะ
เอาเตี้ยๆ
ค่ะ ทีมงานเดียวกันนั่นแหละค่ะ
บอกว่าไม่อัน
เอา
ลูกเพิ่นไม่เบิ่งแล้ว
โอ้ ไม่ไม่หนูไม่ลูกหนูดี ปิดปิดไปแล้วปู่มันดังแฮงอยู่บ่ได้เลยดังจนปิดสำนักเลย
เฮ็ดจังได
ฮะปิดปิดก่อนปู่เพราะว่า
มันเป็นไง
มันบ่คัก อัน อ่าพี่น้องคะนี่ก็เป็นตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะจากปู่ร่มไทรเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องท่านใดมักกระจัดคัดกระพานนะคะทางช่องเสนอเป็นแนวทางฝากตอนเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องถือผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องการลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็เอาไปวิเคราะห์ถ้าตรงคิดตรงใจเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ถ้าลุ้นรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับเลขสามตัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยเอาเลขติดก่อนเนาะค่ะพี่น้องเลขติดเนาะค่ะเลขติดปู่นี่จะมีหก มีเจ็ดมีแปดค่ะ ปู่ว่าอาจจะเป็นสเตทเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ถ้าผู้ใดมักเมื่อยมักแล่นเนาะค่ะ กะหกกับเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะเด่นที่เจ็ดนะคะพี่น้องเด้อเด่นที่เจ็ด วันนี้เลขสามตัวก็สิมีสามหกเก้า เก้าเจ็ดสามค่ะโอ้มีแต่งามค่ะเลขปู่
อันนี้มันเป็นเลขหางเขาป้า
ค่ะเลขหางผาป่าเด้อค่ะเด้อเลขหางผาป่าปู่เนาะค่ะปู่เอาแต่ยอดปลายมันมาเนาะค่ะพี่น้อง
ครับ
ค่ะแล้วบัดนี้เลขจับคู่ มีหกเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดสามหกสี่เจ็ดหนึ่งเก้าสาม ปูเน้นอยู่ สามหางค่ะพี่น้องมีเก้าสามกับเจ็ดสามกับหกเก้าค่ะพี่น้องค่ะ เน้นก็เน้นตัวงามงามค่ะพี่น้องลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อ สำหรับเลขล่างเนาะค่ะก็มีสี่แปดเจ็ดสามเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดเก้าหกสามเก้าเน้นที่เจ็ดหนึ่งกับสามเอ้ยกับเจ็ดสามค่ะพี่น้องค่ะ เน้นที่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามค่ะพี่น้องค่ะ
ทำไม มาบ่ทันไป
บอกปูไปใช้ค่ะเนี่ย
ไปบ้านหนองแดงวัดหนองแดง
โอ้สาธุสาธุค่ะ ค่ะ เอากระสิรบกวนปู่ซ้ำนี่ค่ะ ขอบคุณหลาย
นี่หยัง
ๆค่ะปู่ค่ะสำหรับแนวทางค่ะ
กัน
ขอบคุณค่ะปู่ค่ะ สวัสดีค่ะ
นั่นรอบสุดท้ายยังคุยกัน
อืม